สวัสดีค่ะ มากินตำส้มกับยายเย็นเด้อจ้าเด้อ ตำส้มมีไข่ต้ม มีขนมจีน มีผักส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปนี้คลิปสั้นๆเด้อจ้าเด้อ เอามาฝาก มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ